ส่องฟีดเบคเฟนๆหลังณิชาณัฐณิชามีเลิฟซีนกับพระเอกคนนี้ สนุกขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับละครเรื่องสะใภ้สายสตรองนำแสดงโดยนางเอกมากฝีมืออย่างณิชา ณัฐณิชากับพลณวัฒน์ล่าสุดเมื่อค่ำคืนของวันที่ 7 มีนาคม ณิชาได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมเป็นภาพฉากเลิฟซีนกับพระเอกคู่จิ้นพร้อมทั้งแคปชั่นว่าละครเป็นไงมั่งงง เพิ่งเลิกกองหลังจากที่ภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับแฟนละครเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิสนุกมาก สงสารพาพาเริ่มไม่ไหวแล้วใช่ไหมละครสนุกมากๆค่ะพลนิชาเคมีดีมากรอดูตอนต่อไปเลยค่ะไม่พลาดสักตอน ละครสนุกทุกตอนหนูก็สวยขึ้นทุกตอนจ้าละครสนุกมากค่ะถึงเวลาต้องมาดูค่ะตอนแรกดูเพราะน้องเล่นแต่ยิ่งดูสนุกมากค่ะพระเอกน่ารัก และหล่อมากค่ะติดกันทั้งบ้านเลยอยากให้ถึงวันจันทร์เร็วๆ